ชาคริตพาชมที่ดินอีกแปลงของแอน ต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับครอบครัวของหนุ่มชาคริตแย้มนามและสาวแอนภัทธิลาที่ทั้งคู่นั้นมักจะออกมาเผยโมเมนต์น่ารักของลูกชายน้องโพให้กับพี่ๆแฟนคลับได้ชมกันอยู่บ่อยๆ ต้องบอกเลยว่าครอบครัวของหนุ่มชาคริตนั้นยังเป็นครอบครัวที่ใช้ชีวิตติดดินและเรียบง่ายอีกมาก ซึ่งหลายคนคงจะทราบกันดีว่าครอบครัวของหนุ่มชาคริตนั้นทำธุรกิจสวนผลไม้และยังมีธุรกิจขายเสื้อผ้าและอื่นๆอีกมากมาย แถมสาวแอนเองเนี่ยก็ยังเป็นคนขยันทำงานสุดๆ ทำความรู้จักกับชาคริตแย้มนามนั้น เจ้าตัวเป็นบุตรของคุณสมรักแย้มนาม ไม่ระบุชื่อ เริ่มการศึกษาระดับอนุบาลที่โรงเรียนปีเตอร์แพนกรุงเทพมหานคร และชาคริตได้ย้ายมาเรียนต่อ จากนั้นก็เรียนต่อที่นิวซีแลนด์ 3 ปี จนจบระดับเกรด 12 จึงเข้าศึกษาต่อปริญญาตรีทางด้านการตลาดประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเรียนทางด้านไปรษณีย์ ปัจจุบันหยุดพักมาทำงานในวงการบันเทิงแล้ว ผลงานชิ้นแรกของหนุ่มชาคริตก็คือการถ่ายแบบแฟชั่นในนิตยสาร และเธอกับฉัน ผลงานที่ผ่านมานั้นมีทั้งภาพยนตร์และละครโทรทัศน์มากมาย ที่เกี่ยวข้องในวงการอีก ซึ่งเจ้าตัวก็ยังเป็นพิธีกรอีกหลายรายการ และเป็นนักร้อง ซึ่งมีผลงานในเพลงไม่รู้จะเลือกใครในปีพ.ศ. 2550 เคยเป็นพิธีกรในรายการอาหารครัวแล้วแต่คริส ออกอากาศทางไทยทีวีสีช่อง 3 เชฟกระทะเหล็ก ประเทศไทย ออกอากาศทางช่อง 7 นอกจากนี้แล้วหนุ่มชาคริตแย้มนามเองก็ได้พาชมสวนที่ปลูกทุเรียนไว้เต็มพื้นที่อีกด้วย ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นบ้านริมธารของหนุ่มชาคริตที่น่าอยู่สุดๆ อนาคตของน้องโพคือเศรษฐีจันทบุรีตัวจริงเลยนะคะ เพราะว่าทุกอย่างนี้หนุ่มชาคริตและแม่แอนได้สร้างไว้เป็นรากฐานให้กับลูกชายน้องโพ ซึ่งตอนนี้ก็ดูเต็มๆได้ในบักโพชาแนล แม้อย่างไรก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้กันด้วยนะคะ